สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์เรากลับมาอยู่กับรถทำเงินอีกหนึ่งคัน วันนี้ผมอยู่กับ Isuzu d-max ปี 2019 ประกันศูนย์ต่างๆยังคงอยู่ครบมาพร้อมกับชุดตู้ทึบ พร้อมวิ่งใช้งานเลยได้รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับรายละเอียดรถ isuzu คันนี้นะครับ isuzu คันนี้เนี่ยเป็นปี 2019 จดคศ63 แท้นะครับรถคันนี้เนี่ยเป็น Isuzu d-max ปี 2019 เป็นตัว S นะครับประกันศูนย์ต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในรายละเอียดด้านหน้ารถกันนิดนึง รายละเอียดด้านหน้ารถคันนี้นะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน ไฟหน้ากระจังหน้าต่างๆ ไม่ได้มีรอยลอกรอยถลอกอะไรอย่างนั้นเพราะรถยังเป็นปี 2019 อยู่ บอกไว้เลยว่าสภาพเนียบมากเลยรถคันนี้นะครับ ตัดไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับชุดตู้ทึบนะครับ ตัวตู้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้แห้ง พร้อมวิ่งใช้งานเกี่ยวกับส่งของพวกเคอรี่เอาไปวิ่งได้เลยสบายๆ เราทำการติดตั้งตู้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปดูในส่วนรายละเอียดด้านในกันนิดนึง รายละเอียดภายในรถคันนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าตัวแผงคอนโซลต่างๆ ไม่ได้มีรอยลอกพวงมาลัยรวมถึงเทป แผงแอร์ทุกอย่างยังคงอยู่ครบทั้งหมด บางจุดเนี่ยอาจจะยังคงมีในส่วนของตัวพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวรถเนี่ย book service ต่างๆ ยังคงอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูเลยแล้วกันว่ารถคันนี้ book service ออกจากที่ไหนนะครับรถคันนี้เนี่ยออกจาก isuzu ศูนย์ระยองนะครับ ประกันศูนย์ต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมด book service คู่มือต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบ ตัดไปดูในส่วนเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ 60,000 กิโลนะครับ ตัวรถเนี่ยอาจจะเลขไมล์อาจจะอยู่เยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆสำหรับรถพวกนี้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยซื้อไปแล้วนำไปวิ่งขนของใช้งานนะครับ แต่รถเนี่ยสภาพดีกิ๊บๆเลยไปดูในส่วนซอกในแผงประตูกันต่อรายละเอียดซอกในแผงประตูรถคันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ารอยน็อตเม็ดยางต่างยังคงอยู่ครบทั้งหมดตัวรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆทั้งนั้น บอกไว้เลยว่าสภาพนี้เช็คประวัติศูนย์ได้ตามปกติทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนไฮไลท์รถคันนี้กันต่อนะครับในส่วนรายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูในส่วนช่วงล่างกันก่อน ตัวช่วงล่างเนี่ยตัวยางนะครับเป็นยางซีรีส์ XCD 2 เป็นยางปี 2019 สภาพใหม่กริบเลยมาพร้อมกับกระทะบรรทุกพร้อมวิ่งใช้งานเลย ด้านท้ายนะครับด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับตัวของตู้ทึบ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้แห้งเดี๋ยวผมขออนุญาตพาลูกค้าไปดูในส่วนด้านในกันเลย อันนี้รายละเอียดด้านในของตู้ทึบรถคันนี้นะครับ ตัวตู้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวไม้อัดเนี่ยยังคงสภาพสวยเดิมกริบอยู่เลย ตู้พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย ตัวตู้เป็นตู้ตีใหม่นะครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรอยน็อตมิดอาร์คด้านท้ายกันต่อ รายละเอียดรอยน็อตเม็ดอาร์ครถคันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ารอยน็อตเม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดรอยน็อตไม่ได้มีการขันเม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่ครบ ตัวรถไม่ได้มีการชนท้ายจิ้มท้ายมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเสริมไปด้วยในส่วนของบันไดหลังนะครับบันไดด้านหลังพร้อมวิ่งใช้งานเลยรถคันนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะครับ รายละเอียดในส่วนห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าห้องเครื่องยนต์รถคันนี้เนี่ยสติ๊กเกอร์มอกต่างๆคงอยู่ครบอะไหล่ทุกชิ้นนะครับยังคงมีโลโก้ isuzu อยู่ตัวรถไม่ได้มีการเบิกอะไรเลยทั้งนั้นเลยรถคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 S Blue Power นะครับสติ๊กเกอร์มอกแผ่นเพจต่างๆก็ยังคงอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มอกต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดไม่ได้มีการชนหน้าจิ้มหน้าใดๆมาเลยนะครับจะเห็นได้ว่ารอยน็อตตรงนี้ก็ยังคงอยู่รอยน็อตฝาโปร่งไม่ได้มีการขันนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตย้ำราคาลูกค้าอีกทีเลยแล้วกันรถคันนี้นะครับเปิดราคาเพียงแค่ 469,000 บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้ตามปกตินะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราเนี่ยอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับเรามีบริการเซ็นให้ทั่วประเทศพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อเรามาที่ Facebook เพจด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้รบกวนลูกค้ากดไลค์ Subscribe แชร์หรือคอมเมนต์ให้เราหน่อยละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ